สวัสดีครับ ผมเยนคนชอบดาบนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ มาแนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ หาเพื่อนคนที่ว่าชอบแนวทางในการชอบดาบอะไรแบบนี้วันนี้ก็จะมีดาบมาให้ดูด้วยกัน2เล่มครับ คือตอนนี้มีดาบ ที่ผมดาบเก่าเป็นดาบเก่าที่ผมสะสมอยู่ มี2เล่มครับวันนี้ก็จะดาบเล่มแรกมาให้ดูนะครับ แล้วก็ดาบเล่ม2เพิ่งได้มาถึงวันนี้เองครับ จะให้เพื่อนๆดูว่าเป็นดาบอะไรครับ อันนี้จะเป็นดาบเล่มแรกนะครับ เป็นดาบทางเหนือครับ จะเป็นดาบหวายนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวด้ามนะครับ ตัวหวายก็จะเหลือประมาณนี้ครับ หลุดออกประมาณ 20% นะครับ เพราะตรงนี้นิดนึงหลุดออกไป หวายค่อนข้างจะเล็กนะครับ เล่มนี้ ด้ามเดิมฝักเดิม แต่เชือกนี้ผมสั่งมาผูกใหม่ครับมันมาไม่มีเชือกนะครับ นี่ตัว ฝักครับ หวายก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ หวายเกือบครบครับ มีขาดอยู่ตรงปลายนิดนึง ครับ มีขยื่นครับ ตามกาลเวลาครับ ดาบเล่มนี้มีความพิเศษครับ มีความพิเศษคือเป็นดาบเหล็กกินเหล็ก หรือดาบตะไบนี่เองครับ มาดูใบดาบกันครับ นี่ครับ ดาบก็จะประมาณนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เป็นดาบเหล็กตะไบตีจากเหล็กตะไบครับ จะมีร่องเป็นลายตะไบขึ้นอยู่จางๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เป็นกรณีศึกษากันนะครับ นี่ด้ามครับ ประมาณนี้ น้ำหนักเบาครับ เล่มนี้ไม่งามหงายครับ เป็นเหล็กตะไบจะล้มนะครับ สวยมากถือว่าเป็นหายากครับ มาวัดความยาวกันนะครับ เล่มนี้ยาว 22 นิ้วโอ้ ถือว่าเป็นเหล็กตะไบที่ยาวนะครับ 22 นิ้ว เกิน 20 นิ้วนี่ยาวนะครับ เหล็กตะไบ เพราะส่วนมากที่เห็นกันก็สมัยใหม่ที่ตอนนี้ที่ตีก็ไม่ ยาวสุดที่ผมเห็นประมาณ 20 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 8 มิล ด้าม ยาว 11 นิ้ว ครับ จะประมาณนี้ครับ ดาบเล่มนี้ขอแบ่งปันมาจาก พี่ชายนะครับ คนหนึ่งชอบดาบเหมือนกันคุยกันก็เลยขอแบ่งแกมา ตอนนั้นผมเองก็ไม่พูดตรงๆครับ ไม่มีตังค์เลยชอบครับ อยากได้ ก็เลยขอผ่อนพี่แกไป2 งวดครับกว่าจะได้มาเป็นเจ้าของ ก็จะประมาณนี้ครับ เล่นตามกำลังครับ กำลังเราน้อยก็ค่อยๆเล่นสะสมไปครับ สอบถามพี่เขามาดาบเล่มนี้พี่เขาได้มาจาก ตัวเมืองเชียงใหม่ครับผม เป็นเหล็กตะไบประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อนเหล็กตะไบเป็นของหายากนะครับการที่จะหาเหล็กตะไบมาได้นี่นำเข้านะครับในช่วง เกือบ100 ปีที่แล้วก็เลยมีความ หายากในตัวของมันครับแล้ว ใช้งานกว่าจะสึกตะไบ ดาบมากี่เล่มมาเพื่อนๆลองคิดดูกันนะครับ เข้มขลังนะเล่มนี้ผมตั้งเป็นดาบครูครับผมไว้บูชาเลยครับสวยครับชอบเลยครับ อันนี้ที่พันสายมงคลนี่ไม่ใช่ไม่พันสายขาวนี่ไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่ว่ามีวิญญาณหรืออะไรนะครับ กันไหวหลุดครับ <laughs> บางคนก็จะผิดว่าน่ากลัวมีวิญญาณอะไรตามมาหรือเปล่า ส่วนตัวผม ไม่เจอนะผมสัมผัสอะไรของพวกนี้ไม่ได้ ขออนุญาตเก็บนะครับ มาดูเล่มที่2กันนะครับ เล่มนี้ มันจะเป็นเหมือนล็อกนะครับ พอกดปุ๊บมันจะแน่นนะครับเขย่าไม่ลงนะครับแต่พอกด ปักนี่มันจะหลุดครับ เล่มนี้ความสมบูรณ์ประมาณ 80% ครับ ถ้าได้เชือกเดิมด้วยโอ้โหจะแบบสุดยอดมากครับ แตกครับตรงนี้ ก็เลยรัดลวดมา ตอนแรกก็อยากจะส่งไปบูรณะนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมา เก็บสภาพเดิมดีกว่าครับ มันเป็นร่องรอยการ ใช้งานอะไรแบบนี้ครับมัน ควรอนุรักษ์เดิมๆมากกว่า กลัวมันจะดูใหม่เกินไปครับไปทำแล้วมัน เสียคุณค่าครับ <laughs> มันดูเป็นเก่าอยากให้ดูเป็นเก่าอย่างนี้มากกว่าดูใหม่ไปดูยังไงยังไงไม่รู้ครับ เล่มต่อไป เล่มนี้ผมเพิ่งได้มาจากเพิ่งมาถึงวันนี้นะครับ ปิดจากเจ้าของปัจจุบันเข้ามาจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมแต่สอบถามน้องก็ไปเล่มนี้น้องก็ได้มาจาก ในพื้นที่ภาคกลางครับ แต่ ที่ผมดู โดยรวมเป็นดาบลำปางไว้ลำปางครับนี้ อันนี้จะเป็น ฝักเดิม แต่ด้ามนี่ทำมาใหม่ครับจะเป็น งานไม้ไผ่ตันครับทำด้ามชาวบ้านออกดูครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะถ่ายภาพนิ่งให้ดูเหมือนกันนะครับแบบนี้ ไม้เดิมนี่ ร่องรอยการใช้อายุนี่รัดอลูมิเนียม 4.1 2 3 4 ครับประมาณนี้ ที่ท้ายก็จะเห็นนะ เล่มนี้ ในใจนะครับกะว่าอยากส่งบูรณะครับเพราะชอบใบมากใบสวยมากครับนี่ก็เป็นล็อกเหมือนกันนะครับกดปึ๊บถอด นี่เป็นไงครับ ใบค่อนข้างจะยาวนะครับ ถือว่ายาวเหมือนกันนะเรื่องนี้21 นิ้ว สัน8 มิลสันเท่ากับดาบเล่มแรกของผมเลยนะครับ ด้าม 10 นิ้ว สันเรียบนะครับ นี่เป็นสันเรียบ เป็นใบดาบตอกลายครับ ดาบตอกลายมีตอกลายตอกร่องเลือดเก่า จะประมาณนี้ครับ ใบสวยครับรูปทรงสวยเลยครับเล่มนี้เป็นเด็ก เป็นใบดาบงามหงายนะครับ กดจะเด้งนะครับ นี่ถือว่าเป็นดาบสมดุลนะครับรูปทรงก็สมดุลมากสวยมาก เล่มนี้มีอายุประมาณไม่ต่ำจาก50 ปีนะครับ คมจะเปิดด้านบนด้านปลายนะคมจะเปิดมาถึงบริเวณนี้เลยครับคมดาบ จะประมาณนี้ ความยาวกำลังพอดีผมชอบดาบความยาวประมาณ21-22 นิ้วนะครับผมใช้งานคล่องดีครับ สวยเลยครับ ก่อนจะเก็บนะครับเล่มนี้น่าจะส่ง อยากบูรณะครับจะบูรณะให้เป็น ทางลำปางเดิมของเขาครับ จะเป็นงานหวายจะทำเป็นหวายแล้วก็ด้ามก็จะทำใหม่เป็นหวายเหมือนกันนะครับ ให้เก็บสภาพให้เหมือนเดิมที่สุดครับ วันนี้ก็มี สองเล่มโชว์ประมาณนี้ครับ ดาบเล่มแรกกับดาบเพิ่งได้วันนี้ ยังไงเดี๋ยวผมก็จะหา คอยดูคลิปต่อไปว่าจะมีดาบอะไรเข้ามา ให้เพื่อนรับชมกันบ้างครับ ที่ออกมาทำคลิปไม่ได้ว่าผม เก่งหรือมีความรู้เยอะอะไรนะครับผมแค่อยากโชว์ชอบ ดาบไทย ความเป็นไทยๆครับก็อยากหาเพื่อนที่ว่าชอบแบบเดียวกันครับผมหากวนศึกษาความรู้ ไปเรื่อยทำสิ่งตัวเองชอบแบบทำคลิปเล่นคดีเห็น มีคลิปดาบ ของพี่ท่านหนึ่งครับเป็นแรงบันดาลใจก็ อยากขึ้นมาทำเพราะว่าเราก็เป็นคนไทยนะครับอะไรเป็นสิ่งในไทยก็อยากจะทำก็เลยทำคลิปพวกนี้ออกมาครับ ก็ยังหาประสบการณ์ยังหาความรู้เยอะเหมือนกันครับแค่ชอบแล้วก็ ถ้ามีสิ่งอื่นสิ่งใดที่ผม พูดผิดพลาดไปเกี่ยวกับเรื่องดาบนะครับเพราะผมเองก็ยังไม่เก่งไม่รู้จริงครับผมก็ขอประทานอภัย พวกพี่ๆเพื่อนๆนะที่นี่ด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ